ซื้อหนังยางมาให้กานพลูหัดเปียเองค่ะ หัดทำกำไล ใส่เองใช่ไหมคะ ยากไหมคะลูก ยากไหม พูดสิ
ไม่ยาก
สนุกไหมคะ
สนุก
เป็นการฝึกสมาธิใช่ไหมคะ หนูใส่สีอะไรลงไปคะ
สีฟ้า
สีฟ้า ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ
Blue
blue หนูดังดึงสีอะไรคะ
Orange
orange สีภาษาไทยเรียกว่าอะไรคะ
สีส้ม
อืม very good เก่งมากเลย โอเค อ่ะอ่ะอ่ะจะเพิ่งดึงเขียวออกสิ ใส่อีกเส้นหนึ่งก่อน ลืมลืมใช่ไหม
สีชมพ
สีชมูพู ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ
Pink
pink เกี่ยวดีๆนะคะ จับให้แม่นๆสิคะ แม่สอนจับยังไงอะลูก
หนูไม่ถนัดเดี๋ยวหนูก็ทำ
เก่งค่ะ
เริ่มเป็นเปียแล้
อ๋อ
ว
สวยจังเลย โอเค ไหนดูสิ แม่ดูสิ โอเค สวยค่ะ อันนี้สีอะไร
สีเหลือง
สีเหลืองภาษาอังกฤษ
Yellow
yellow แล้วหนูดึงสีอะไรอยู่คะ
Blue
blue
ก็เหมือนที่หนูตอบเมื่อกี้ไงคะ
อืม ดึง blue แล้วต่อไปเอาสีนี้ใส่ลงไปนะคะ
ได้ค่ะ
ดึงช้าๆค่ะ ไม่ต้องรีบ ทีละเส้น แม่บอกว่า วิธีเกี่ยวเกี่ยวยังไง โอเค อืม ต่อไปสีอะไรคะ
แดง
สีแดง เลื่อนอะไรนั้นลงมาข้างล่าง
สีแดงลงมาข้างล่างแทน
แม่บอกให้เลื่อนไอ้พวกนี้ไง ลงมาข้างล่างใช่ไหมคะ โอเค แล้วใส่ ดึงสีอะไรอยู่คะเนี่ย
Pink
pink ดึง pink มาทับสีอะไรคะ
สี Blue
อืม โอเค เก่งมาก
สีอะไรดีนะ มามาช่วยคิดหน่อยสิคะ
สีเขียวสิคะ green
Green
green สีอะไรคะเนี่ย
Green
ภาษาอังกฤษว่า green แล้วภาษาไทยล่ะ สีอะไรคะ
สีเขียว
โอเค อ่าเก่งมากเลย
แม่จะเป็นปีแล้ว
ไหนดูสิสวยไหมคะ อืม